ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับบ่าวเอส อีสานทูโก คนสู้เมีย มื้อนี้
โอ้ยนายเอาไว้มอง
เป็นมื้อที่สองที่เฮามาอยู่บ้าน กกตูมนะครับ ก่อนที่กลับบ้านก็เฮ็ดกับข้าวกินซะก่อน งอมๆเงียบๆอยู่นี่นี่ครับ เฮ็ดหยังกินครับลูกพี่
ต้มปลาที่ได้มานั่นแหละ
ปลาอะไร
ปลากดว่า
ปรากฏว่านะครับบ่าวกรุงกำลัง
ทำแล้ว
สิเฮ็ดปลานะครับพี่น้อง นะครับ ปลากดที่ไปใส่เบ็ดมานะครับ ก็สินำมาทำเป็นเมนูนะครับ ปลาสดๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวกรุง
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเป็นแต่เยอะจริง
ปลากดวางอะไรปลากดนะ ฮะ
บ่มีทับศัพท์ในประชาโสมันบ่มีครับ
บ่มีปลากดบ่
เพราะว่าปรากฏกรณ์มันบ่มีครับในบ้านผม
มีแต่ปลาไหล
แม่นครับ
ปลาไหลปลา
ปลาไหลยังก็กะล็อกยังก็
น่องน่องน่อง
น่อง
น่องน่องน่อง
<laughs> อันนี้โอ้ปลากดเพิ่นบ่มี
ปรากฏเดี๋ยวแตะเกามันบ่มี บ้านผมแตะเกามันบ่ได้อยู่ติดห้วยบางชายได้มัน
นี่ครับ
หากินน้ำไห้น้ำหน้า
เดี๋ยวนำ
เพื่อมันจะรู้จักปรากฏก็ต้องเขาตั้งห้วย
ลูกพี่ไป เอาตะไคร้ใบมะกรูดนี่คือบ้านอาจารย์พรชัยนะครับ เพิ่นปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ มีบักขามหวาน ทุกสิ่งทุกอย่างมาหาเอาในสวนนะครับ นี่ครับ
เบิ่งแน่ในบักเมาครับ
นี่ครับบักเมาบักเมา นี่ครับบักเมา
สุกมีมัตยาง
บักเมาซุกพี่น้องนะ มีหมดทุกอย่างครับที่สวนอาจารย์พรชัย
ข่าตะไคร้ใบบักกูดมีมัด
นะครับบักเมาดกเลย หวาน คุณพี่น้อง ต้นลิ้นไม้หรือต้นเพกา นะครับนก ภาษาว่าซิง โอ้ยแซ่บอยู่เด้ล่ะ นี่ครับเดี๋ยวขากลับบ้านสิมาเอาอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเมนูต่อไป แซ่บ นี่ครับ มือสังหารเฮา ลวดลายเว้ย
นี่ครับมัน ต้องป้ามองอาจารย์เขาใช่ว่ามอง ที่ผมว่าเนี่ยมอง ว่าเหตุการณ์ที่จะเดินทางลงบ่อมันตรงนู้นบ่ก่อน
หัวสางหัวกระแส
มันก็แซ่บบ่ ทางขึ้นไปง่ายกว่านี้เนาะ
มันกระเสียนรถขึ้นไปได้
เออมันก็แซ่บเวลาอาจารย์เขาใช่ว่า เขาบอกเคยบัง ปลาหมาจนเห่าช่วยอย่างกัน
นี่ครับ บัดนี้ก็การเตรียมตัวแล้ว
เมนูใหม่
ข่าตะไคร้
ต้มปลากด
นี่ครับ เป็นที่พึ่งของประชาชน <laughs> ทุกยามนี่ อ๋อ นี่อุ่นปลาไหลเมื่อคืนนี่
เคยแต่ตำรวจมาปล้นกินนำเฮา มาเนี่ยกินนำตำรวจแน่
อุ่นปลาไหลครับ
โอ้ มันสิทุบ
ตำรวจบอกเลย สมกับเป็นที่พึ่งประชาชนแน่ บ่แม่นได้ บ่ไปเฮ็ดกับข้าวให้กิน แล้วต้องถุงดำมาคลุมเลย
อย่าเว้าแนวนั้น เอาแนวมาใส่
เอายังครับ
ถ้วยมาใส่นี่
ถ้วยมาใส่
อ๋อ ครับ เอาหม้อนี่ใส่
เรากำลังปรับความเข้าใจกันอยู่ นี่เป็นเรื่องปกติกับชีวิตมนุษย์
คนก็ธรรมดาละ มีทั้งดีและไม่ดี
ครับ
ต่อหน้ากล้องเอาดีเถอะดอก
ถ้าเขาคบกันไปหมดนะ
คนดีและคนไม่ดี
เนี่ย
เราก็เลือกเอาสิ่งที่ดีที่เขามีอยู่
ครับ ดังนั้นมันไม่เข้าใจกัน อยู่ร่วมกันไม่ได้
ขณะนี้ <laughs> กำลังสิคั่วปลาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวน้อยเขาสิเอาไปปล่อยสระผู้กอง เนาะ กอง อันไปอัน ปล่อยสระเจ้าเนาะ
ตัวน้อย ตัวน้อย
เอาตัวน้อยไปปล่อยสระเจ้าเนาะ ไปควบคุมปริมาณปลากระเดิดนะ เนี่ยครับ
มันกินปลา
แม่ครับ กินเนื้อปลา ตัวน้อยก็กินตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็กินตัวน้อย
โอ้ อาวุธ
ตัวใหญ่ตัวน้อย ใหญ่มาก กินน้ำลึกใหญ่ขึ้น
โอ้ย เรื่องปลากินปลาเนาะ
ครับ ปลากินปลาเลยครับ
นี่มันเป็นอาหารนะครับพี่น้องนะ
เออ เออ
เอาหันกล้องหนี ตึ๊บ
มันจะกินตระกูลเดียวกันก็
คั่วง่ายนะครับ ปลาตัวนี้บ่ต้องทอดเกล็ด
บ่ต้องทอดเกล็ดเนาะ
แม่นครับ โอ้ ยังบ่
เอ้า
โอ้ ยังอีก
โอ้ย อย่าว่าเถาะ
หันนี้ครับ หันนี้
หันนี้ก่อน เออ ได้แล้วล่ะ อีพ่อเอ้ย
ค่าเขียนอีก ผมว่า
เออ
ท่านอาจารย์ก็ใหญ่เข้าบ้างแล้วเบิ่งเอาเลย
โอ้
โอ้ย มีดก็บ่เข้า
บดคมเลย บดคมเลย
ถืออ้อมบ้านอยู่เว้ย โชว์ก็ได้
คือเจ้าของเที่ยวสิ
เออ มันคมในฝัก แต่เอามาข้างนอกบ่คม เว้าเพิ่นแฮงบ่ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นถืออาวุธ นี่คือร่องรอยการได้เพิ่นนะครับ นี่ครับ หางปลา โอ้ ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย ปลาโดด้วยนี่นะ
มันสิบ่โอ้เราก็รู้อยู่ดอกมันหลายขนาดนี้
หลายปีที่ว่า
เอา มั่นใจวะ
อ้าวบ่มั่นใจปานใด
เราเฮ็ดเอาได้ในเฮือนอะไรเรา
แม่นแม่นแม่นผมเบิ่งแล้ว
โอ้หนังมันหนาครับ
โอ้หนังมันหนาครับ นะครับ
แม่นแม่น แม่นผู้เขามีเกียร์เป็นเด็ก เราบอกว่าอาจารย์เราเป็นคนเรียนละเอียดอ่อนอยู่
เพราะว่าเราไปเฮ็ดผมไปเห็นได้เฮ็ดป้ายอยู่วัดเราแกะสลัก
ใครวะ
บ่ไข่ครับ
แกะ
นี่คือกระเพาะมันครับ
ว่าเป็น
อ๋อกระเพาะไงเหรอวะ
ตับ คือบ้านตับ
ถุงลมมัน
ไข่ครับไข่ครับตัวนี้ไข่ครับไข่ครับไข่
ฮะใครวะ
ฝนตกเย็นๆเนาะ บ่ได้เป็นข้างร่มหน่อยนะ
นั่งครับนั่งตอกปอกๆอยู่ผู้ไม่เฮา
คิวหน่อยคิวเบียงคิวตรงเนี่ย มึงว่าแท่งเครื่องไทยมันแท่งสโล
อืม
บ้านเขาว่าแท่งโป่งมันก็บ่แม่นโป่ง
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้คือถุงลมครับ
เฮ้ ถุงลมถุงลมนิรภัยมันเนี่ย
ถุงลมที่มันจะ กำหนดการดำน้ำลึกหรือดำน้ำตื้น
แตะก้อนเอิ้นแท่งโป่ง
ป๊าดเหมือนตับเลยวะ
รวมกันกระมัง
นี่ครับที่มันกิน นี่มันคายออกมานี่ นี่บักเดือมันกินบักเดือนี่มันคายออกมา
อ๋อ
โอ้มันกินบักเดือมันบ่
ครับมันคายบักเดือออกมา
เบิ่งจื้อไว้ กินบักเดือ เบิ่งไว้นะ
ใส่บักเดือเลยเฮ้า
เดียวมืด เอาหน่วยพอดีนะเอามันหูจักไว้
อ่ะบ่มีหยังในกระเพาะอันนี้
หูว่ามัน
กระเพาะปลานี่ของแท้เลยครับพี่น้องกระเพาะปลาเนี่ย
กระเพาะปลาของแท้ครับของแท้
อยู่วะ
ปั๊บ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 
เพราะว่ามันจะโดนที่กลางนะ ใช่
ตัวนี้บ่เอาครับตัวนี้
จิ้มเลยครับ
พวกเดือ โอ้กินบักเดือ
ตัวนี้คือปอด
แสดงว่ามันกินบักเดือบักโคอ่อนเขาก็จะกินได้มันกินดอกบักเหลือง
บ่แม่นปอดก็คือ ถุงลมที่มันจะกำหนด การดำน้ำลึกดำน้ำตื้นคือเรือดำน้ำครับ
บ่ได้ เอามากินมันกินบักเดือ
มันคือเอาอากาศเข้าอากาศออก
ถ้ามัน เอาการเขามันก็จะฟูขึ้นมันว่า
แม่นครับ
บักโคอ่อนห้อน
มันยังบ่ลงเลยที่
มันไม่ยังครับ
บักโคอ่อนมัน
อันนี้เราเสียไปปล่อยครับพี่น้องไปปล่อยในสระ
รอดเขาเก็บรอดมาลวกมันหนึ่งใส่ปาก
ปับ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 
โคอ่อนบ้านเขา โคอ่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเพราะสิหั่นบ่
ครับเราเป็นโตบ่
เดี๋ยวเผาหั่น
มากิน
เอาไปวางทั้งถาดก่อนสั่งภาพกันไหม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะเด้อครับ นะฝนตก
ไปถามมันตกมันอยู่
หลังจากที่เราสั่งภาพเรียบร้อยเฮากะ บ่าวกรุงดงหลวง มีฉายาบ่ฉายา ฮะ ฉายา
โอ้ผมนักฆ่าครับ
โอ้นักฆ่าของใหญ่
นักฆ่าริมทาง อยากให้จอดมอเตอร์ไซค์ด้วยครับยาตายเป็นแถบ
จะได้แหล่แล้วครับพี่น้อง
บังครับบังเป็นท่อนครับ
โอ้แน่นอนครับมีดเขาว่าอะไรมีดนะ
มาเหลือครับ เอาหางมาประดับบ่
ประดับประดับประดับ ตัดดีๆ มา เดี๋ยวไปประดับกัน
แปะปิกอัพโหลด
โอ้ นี่แล้วแปะให้อาจารย์คนนี้ละ
ปลาดูมันปากกว้างของมันเลยใส่
มับ นี่ครับพี่น้อง
ใส่
ปลากด
ปลาดูหลังอยู่
บากุงกัด คืออะไร
ในตัว
อ้าวเอียด ก็นอกยังก่อน
น้อง
น้องโอ้ยบอกบ่จำได้เลยนี่ เอา คือเรือดำน้ำแต่ว่า
อ๋อแข็งแข็งแท้
มีดคมว่ามีดมาทานว่ามีดอ่ะ ผู้ใดอยากได้มีดวางได้ก่อนเบอร์ยังก่อน
0804189404
นี่ครับราคาย่อมเยา
ราคาแล้วแต่รูปแล้วแต่แบบทรงขนาดที่ท่านสั่งมา
แล้วแต่แบบ ครับโทรมาได้ครับพี่น้อง มีดเพิ่นมีแต่งามๆนี่
รับประกันอย่างเดียวครับหาย
สายแคมป์สายแคมปิ้งนี่ครับ มีดเอาเวลา เฮ็ดกับข้าว ได้สถานการณ์ ดำไม่ดูอย่างดีตัวนี้เห็นปะ
ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง
อ๋อ ไม่ยุ่งก็เอาลักร้อยเอาสากแม่เฒ่าครับ
ครับรักเราบ่มีพอเท่าไม่เท่ากันลอยคนข้างบ้าน
โอ้เนื้อมันแน่นตับเลยครับพี่น้องพวกเรา โอ้ย หากิน ง่ายดอกแต่มีเงิน <laughs> นำร้านอาหารนะอันนี้เฮาบ่ได้ซื้อเฮามาหาเองนะครับพี่น้อง
แมน จงไว้บ่
โอ้ยเนาะ เอาไว้ยำ มื้อนี้
โอ้ซี่โครงครับซี่โครง
โอ้เนื้อแน่นตับเลยผู้กอง เนื้อแน่นตับเลยว่ะปานผู้สาวซ้ำหน่อยว่ะ
โอ้
แข็งครับแข็งครับ
นี่เขาถือว่ามาเรียนวิชานะครับ <laughs> แต่ละพื้นที่การทำมาหากินเขา
จะไม่เหมือนกัน
บ่คือกันนะครับ เก่งคนละแบบเนาะคนละหม่อง
ครับบั่นทั้งแดงเลย
มื้อนี้เซียนมูลกับเซียนซี่มาพอกัน
โอ้น้ำหนักมาถึงครับตัวนี้น้ำหนักมาถึงครับ
เอาเปลี่ยนครับพี่น้องครับ ว่าผมมีของมาโชว์ตลอดครับผู้ใดอยากได้มานี่ครับตัวนี้ครับแน่นอนครับนี่เห็นบ่นี่199 บาท บ่ขายครับ
<laughs>
<laughs> เอา199 บาทมาขายกันเหรอ โอ้นี่อันนี้ของแท้เลยครับพี่น้อง
เรียบร้อยครับ
เอาดู นี่ครับ
รับประกันหายทุกเล่ม
แน่นอนครับนี่คือเอาไว้เดินป่าครับ เอาไว้เดินป่า เพิ่นมีหลายครับของเพิ่นโชว์นะ แต่รับรองเลยครับว่า หาย
หายทุกเล่ม
อันนี้เล็กเอียงนี่
เล็กแหนบครับ
แหนบครับ
ทานแต่ลงหม้อได้น้ำเดือดลงหม้อได้
นี่ครับ เพิ่น มีดเพิ่นเอาเหล็กแหนบมอเตอร์ไซค์นะครับ <laughs> เหล็กชั้นดีครับแหนบมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ต้องเป็น ยี่ห้อที่มาคือบ้านเขาแล้วมีแหนบเลย
แหนบรถมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยนะครับ น้ำเขาก็ได้ต้มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานคนสู่เมียครับตอนนี้กำลังสั่งเห็ดเสืออยู่คนสู้เมีย บ่ได้สู่ชีวิต <laughs> สู่เมีย เนี่ยลุงสันกำลัง กระเทียม
เมียแนวเห็ดเล็บสาวอยากมากเลย
เทียมใส่หมูต้มเนาะ
เป็นน้ำพุกวางอาบน้ำนี่แหละ ฝนตกคักตกแน่ไปขึ้นจนบ่ได้ไปยาม
มันไม่ได้พยายาม
ดีแล้วมันบ่ได้ไปอย่าง
หืม
มันสิหนาวจริง ตำรวจเขาอยู่ห่างกันแบบทรมานอยู่ขนาดคนอยู่ขนาด
ทรมานอยู่นั่นบ่
โอ้ยดีแล้วลูกสามไปจบมาเอาสั่น หมอมันหนักห้อง ไปมันบ่คือวันดีผมห้วย
อันนี้เขาทาน้ำเดือดเขากับเอาลงกันป่ะ
แม่ครับ
โอเคครับ น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วใบยังนะ
ผักหวาน
ผักหวานครับพี่น้องแกงใส่ผักหวานพร้อมหมดเลย
ต้มใส่เลย
โอ้ย มันแมนอยู่บ่
ยังไม่เคยกินมาครับ
บ่
โอ้ย
นี่ครับ ปลากดใหญ่ครับตัวนี้โลกว่า โอ้เนื้อ สุดยอดเลยพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยู่แถวนี้มากินน้ำกัน
ว่างก็มาดื้อ
ครับ โอ้แน่นอนครับ เนื้อขาวพุยุเลยเนาะ
แม่นครับ โอ้ยในคนละตอน อิ่ม
เอาแบบส้มๆบ่ ฮะ
ยังครับ
เอาแบบส้มหรือแบบผสม
ต้มก็ได้ครับ
เอาส้มๆเนี่ยนะ
ต้มบีบมะนาวใส่ครับ
เอาละครับ ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วบ่าวกรุงมา ซีมครับพี่น้องอืดเนื้อไหม พุยุเลยว่ะ คนแห้งหลายมันจะแตก นะเอาซีม เป็นไง
แซ่บคือปลาอยู่ครับ
แซ่บอยู่เนาะ เฮ็ดจังไดบัดนี้เททิ่ม
เด็กการอยู่ เททิมกับทิมใช้หม้อแล้วครับทิมใช้
มันได้ใส่ผักหวานบ่บัดนี้
พ่อบอก
ว่า
เอากระโปง
ผมว่า
ก็ได้การนะเด้ผมชิมนะได้การนะเด้
บ่ เอาได้การก็เอาโลดแล้ว
เอาแล้ว ผมกลับมากินตั้งมันขึ้นแล้ว
ยกตัวอย่างคือเนื้อเนี่ยคือมันสุกแล้ว
ไป
นี่ครับ
เอา กิ
เนื้อเนี่ยสุกแล้วครับ
นให้ผู้ชมเบิ่งบ่ต้องเป่าเด้อ ดึกใส่เลย
มันที่เย็นไว้โพดนะมันที่เย็นไว้นะ
เอา นี่ครับ เดี๋ยวยอดวิวหลายเอ้า เนี่ยอยากกินเย็นต้มหรือหยัง เป็นไดฮ้อน
ฮอด
<laughs> ปรุงแล้วบ่เดี๋ยวสิใส่ผักหวานครับพี่น้อง
เดี๋ยวหวานก่อนครับ
ผักหวานนี่บ่หั่นแม่นบ่
หวานครับ
โอ้ผักหวานเก็บมาจากต้นเลยครับพี่น้อง
สดจากต้น
พูดนะ บ่ส้มบ่
ผสมกับผักหวานมันจะให้รสชาติหวาน คล้ายๆผงชูรสเลยครับ
เอาบ่ได้ปรุงบ่ได้หยังเลยใส่แต่รสดีก็พอ
แม่นครับ
สุดยอดเลย
ขอสัก2 นาที
โอเค ปิดไว้ เย็นมันไปเมื่อหรอว่าไปแล้วมั้ง
ไปเขายังอยู่
ก็ มองหน้าที่
วันนี้ก็ได้เตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง
ครับ
กินข้าว
ขอสักก่อน
นอนเลยบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
งานคนเชียร์ฟุตบอลหรอ แปะ
บ่เปลี่ยน
แต่ก็เชียร์กีฬากันนี่ครับอาจารย์พรชัยเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเตรียม ให้ครับ นี่คือหยังเนี่ย
แจ่วครับแจ่ว
แจ่วห้องวางเลยแจ่ว
ไว้แล้วต้มห่อ
ฮะ แจ่ววางเลยแจ่ว
แจ่ว
ห้องแจ่วคือกันบ่
เอาแจ่วคือกันครับ
อ้าว
พวกเราไป
สุกแล้วล่ะ
ผมด้วย
ปรุงนะครับ เครื่องปรุงคือใส่รสดีแค่อย่างเดียวได้พี่น้องแซ่บเลย
สมกับมึงมาก
เออบักนาวใส่จังหน่อย
โอ้ย ไปอยู่สองคนก็ไปอยู่
ฮะ
ไปอยู่สนุก การโค้งไปเนาะเนาะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยอิจฉาเจ้าของได้ว่ะ
เกิดมาถือบอลแหละ
เออ
อยู่ถือมองถือแจขนาด
พูน่ะ
นี่กระเพาะ ถุงลมนิรภัย
พี่น้อง พูน่ะหางเลยนะครับ
หางเสือ
ปลาฉลามป่ะหาง โอ้เนาะ ใส่ใบบักลามพร้อมนะครับ
ผักหวานครับผักหวาน
ผักหวานบ่
ผักหวานครับ
โอ้หวานใบบักลาม ท็อปหนาโดยผักหวานครับ นะเอาน้ำใส่เนี่ย บีบบักนาวใส่เนาะ พูดนะ ไปยกไปบัด
อ่าจ้ะ
เด้อครับพี่น้องกินต้มปลากดเด้อบัดนี้
กินกิน กินไปน้ำเบิงไปน้ำหลวงพี่เอ๊ะ
ทำได้แล้วครับ
เออมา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 
มาบัดอาจารย์ท่าน
อืม อืม โอ้โห โอ้เนื้อแน่นข้างในนะ
แกนปักเล่นนะ
อืม
มันเช้าซ้ำหน่อยวะ
อืม
โอ้ตาย เป่าเนี้ย
ทำได้เตียง
เป็นแนวเลย
โอ้รสชาติ <coughs> เด็ด สุดยอดเลย
บอก อันนี้เด้เป็นไดลุงจำ
ใช่ครับ
บ่ทันเปรมชัย
สุดยอดครับสุดยอดมาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เปรมชัยบหายิ่งเสือดำหรอก
มากินของน้ำกันเด้อครับเด้อมันกกตูม
เอา มันอย่างคือบันแย่บันเนี่ย
เนื้อเนื้อ
ตอนมาฮะนี่
นี่ครับ
ครบอยู่บ่ซ่อนเนี่ย
ครบครบครบ
เอาแอดเอ้ย
เอากิน
กินปะได้เหรอเนี่ย
ปลาได้ที อืมครับ
เด้อกินข้าวเด้อฮะเนี่ย
ว่าเท่านั้นมันหมันเด้ออาจารย์นี่
มักตอนได้ตักไปโลดฮะเนี่ย
อืม
อืม ครับ
โอ้ ปิดคลิปกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
กดซับตะไคร้หน่อย ชับ
ผู้ใดสนใจมีดวางเลยก่อนเบอร์ยังก่อน
สนใจเมท0804189404โอ้ยตอนเดียวอิ่มแล้ว
นี่ครับ ตัวบอกง่ายครับ
อือหือ
กินข้าวอิ่มแล้ว พาน้องกินนมนอน
แมน
กับฝากไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนนะครับพอกันไม่คลิปหน้าพี่น้อง
ยังได้เขาจะกินเบิดก่อัน
สวัสดีคร บเดี๋ยวก็จะกินไปก่อนผม ครับผม